สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ วันนี้ Survivalthailand จะมาแกะกล่อง KA-BAR กล่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ากล่องนี้เป็นกล่อง KA-BAR รุ่นไหนนะคะ บาร์โค้ดนะคะ กล่อง KA-BAR รุ่นนี้เป็นกล่อง2ชั้นนะคะ ข้างในก็จะมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะคะ ว้าว รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แอดมินรอมานานเหมือนกันนะคะ กว่าจะเข้ามาได้นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นในดวงใจอีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับมีไซส์9นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ กับเจ้าด้ามดำตัวนี้นะคะ แอดมินชอบมากเลยค่ะรุ่นนี้ แต่ไม่ใช่ BK2 ที่เข้ามารอบที่แล้วนะคะตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ของ KA-BAR เป็นรุ่นในดวงใจของแอดมินเลยนะคะ ด้ามดำๆมาพร้อมกับซอง ไนล่อนสีดำนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพามาชมใกล้ๆเลยนะคะว่าตัวนี้คือรุ่นไหน นี่เลยค่ะ KA-BAR รุ่นนี้ สวยงามมากเลยค่ะ เป็น KA-BAR รุ่น BK9 นะคะทุกคน สวยตั้งแต่ด้ามให้ดูรายละเอียดด้าม ฟูลแทงนะคะ ตำแหน่งนี้สามารถใช้ทุบใช้ตอกเวลาฉุกเฉินได้นะคะ ส่วนรูนี้ก็ทำมาให้สำหรับร้อยเชือกหรือพาราคอร์ดอะไรแบบนี้นะคะ ด้ามเขาเนี่ยสามารถที่จะแบบเหมือนแต่งเป็นเซตแต่งได้นะคะ ตัวนี้คือเปลี่ยนด้ามได้นะคะ ดูใบมีดสวยๆเลยค่ะ ความยาวของใบมีดนะคะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ส่วนความยาวรวมของเขาอยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับซองไนล่อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะคะ สามารถที่จะใส่มีดเล็กได้เพิ่มอีกนะคะ แล้วก็ใส่เป็นสตาร์เตอร์ เป็นแท่งจุดไฟได้เพิ่มด้วยนะคะ เวลาเราสวมมีดเข้าไปในฝักก็ล็อกตรง ตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะล็อกแบบนี้ ส่วนเวลาที่ตรงจุดนี้นะคะ ก็คือแบบเอาไว้ร้อยเชือกนะคะ ร้อยเชือกผูกเข้ากับขากางเกงนะคะ เวลาที่เราแบบใส่ตรงตำแหน่ง กางเกงนะคะ ด้านหลังของซองเขานะคะ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ ซองตรงนี้ก็คือแบบเป็นที่ละร้อยใส่ เข็มขัดอะไรแบบนี้นะคะ สวยไหมคะทุกคน สวยมาก ชอบอ่ะ จับ ถนัดกระชับมือ สวยมากค่ะกับ KA-BAR รุ่นนี้ ใครที่หามีดไซส์แบบ ไซส์9นิ้วอะค่ะ ไซส์อย่างเงี้ย แนะนำเลยค่ะรุ่นนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะกับ BK9 นะคะ ให้ชมแบบเต็มๆชัดๆไปเลยนะคะ กับ BK9 นะคะ รุ่นนี้สวยงามมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกับ Survivalthailand นะคะ ไม่อยากพลาดการชมรุ่นใหม่ๆ คลิปใหม่ๆที่เราจะลง นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆล็อตใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้ Survivalthailand ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ